ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่สมเด็จพระผู้มีพระภาค ผู้ทรงพระมหากรุณาธิคุณอันประเสริฐผู้บริสุทธิ์จากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอความสุขความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่สาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลาย รายการสายธารธรรม ได้กลับมาพบกับสาธุชนท่านผู้ฟังอีกวาระหนึ่ง อาตมาภาพในนามของศูนย์เผยแผ่ธรรมคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ ในนามของสำนักเรียนสำนักวิปัสสนากรรมฐาน วัดร่ำเปิงตโปทารามตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ จะน้อมนำเอาซึ่งสารธรรมในคัมภีร์วิสุทธิมรรคมาแสดงแก่สาธุชนท่านผู้ฟัง เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ พระ ปรมัตถธรรมในส่วนของไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญา ซึ่งวันนี้ก็ยังกล่าวในส่วนของ ว่าเรื่องของข้อศีล แต่ว่าเป็นข้อวัดพิเศษที่เราเรียกว่าธุดงควัตรในประเด็นที่สอง ซึ่งก็ได้อธิบายเรื่องธุดงค์สิบสามมาตามลำดับ ตัวนี้ไปจะได้อธิบายในหัวข้อ ว่าเรื่องของความพิสดารของธุดงค์ตาม ที่ปรากฏในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ก็แหละเมื่อว่าโดยพิสดารธุดงค์มีถึงสี่สิบสองประการ ธุดงค์สำหรับภิกษุ มีสิบสาม สำหรับภิกษุณี มีแปดสำหรับสามเณรมีสิบสอง สำหรับนางสิกขมานาและสามเณรีมีเจ็ด และสำหรับอุบาสกอุบาสิกามีสอง อันนี้เป็นการกล่าวโดยพิสดารว่า ธุดงค์ของภิกษุมีสิบสาม ธุดงค์ของภิกษุณีมีแปด ของสามเณรมีสิบสอง ของสิกขมานาคือผู้ที่เตรียมตัวเป็นภิกษุณี และสามเณรี มีเจ็ด และของอุบาสกอุบาสิกามีสอง ซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นจะได้อธิบาย และถ้าสุสานอันพึงอันถึงพร้อมด้วยองค์แห่งภิกษุผู้อยู่ป่าเป็นปกติ มีอยู่ณที่กลางแจ้ง ภิกษุแม้เพียงรูปเดียวก็สามารถเพื่อที่จะเสพธุดงค์ทั้งหมดได้โดยวาระเดียวกัน นะ ท่านบอกว่า ถ้าภิกษุรูปหนึ่งปรารถนาจะรักษาธุดงค์ให้ได้ให้ได้ทั้งสิบสามข้อเนี่ยว่า ก็คือ ถือ นะถือสุสาน อันถึงพร้อมด้วยองค์แห่งภิกษุผู้อยู่ป่าเป็นปกติ คืออยู่ป่าด้วยนะและป่านั้นก็เป็นสุสานด้วยนะ นะ แล้วก็มีอยู่ณที่กลางแจ้งด้วยนะ คือภิกษุนั้นแม้จะอยู่ในป่าก็ไม่ได้อาศัยร่มไม้มีที่มีที่โปร่งที่โล่งพอที่จะอยู่กลางแจ้งได้ แล้วก็เป็น ที่ที่เรียกว่าเป็นสุสานด้วยแล้วก็เป็นที่ที่เป็นป่าล้อมรอบด้วยนะ ว่าแม้แต่ภิกษุรูปนั้นเพียงรูปเดียวก็จะสามารถรักษาธุดงค์ได้ครบหมด คือถือผ้าสามผืนถือผ้าบางสกุลถือบิณฑบาตถือฉันในบาตรถือฉันเมื่อเดียว ออกบิณฑบาตก็รับอาหารตามลำดับบ้านและฉันอาหารที่เขาถวายภายหลังเนี่ยอยู่ในป่าอยู่ในอยู่ อ่า อยู่ใต้ร่มไม้ อ่าแล้วก็อยู่กลางแจ้งอยู่ อันนี้อยู่ตามที่ที่เขา เขาจะอยู่จะอยู่ได้ อยู่กลางแจ้งแล้วก็อยู่ตามที่ที่เขาจะให้อยู่ได้แล้วก็ถือความเพียรไม่หลับไม่นอนหลับนะ ถืออิริยาบถสามยืนเดินนั่ง อยู่ในนั้นก็ถือว่าเท่ากับว่ารักษาธุดงค์ได้ทั้งหมดเนี่ย ส่วนสำหรับ พระภิกษุณีนั้นถือธุดงค์ ธุดงค์สองประการที่ถือไม่ได้คือ อารัญญิกังคธุดงค์ การอยู่ป่า องค์เดียวนั้นย่อมไม่สามารถจะ รักษาตนเองได้และก็ไม่สามารถจะรักษาวินัยได้ ก็ไม่ให้อยู่ป่า แล้วก็คารพปัจฉาภัตติกังคธุดงค์ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่ให้ถือเพราะว่า ภิกษุณีนั้นเป็นผู้มีลาภน้อย อยู่แล้วนะ สามารถที่จะ รับอาหารเพิ่มเติมแก่ จากญาติโยมที่เขาถวายในภายหลังได้ เนี่ยเขาเรียกว่าทรงห้ามไว้ด้วยสิกขาบท เพราะว่าเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นในแง่ของอันที่หนึ่งคือจำเป็นในแง่ของความปลอดภัยของภิกษุณีเอง ส่วนอันที่สองนั้นในแง่ของเรียกว่าภิกษุณีมีลาภสักการะน้อยคนศรัทธาเลื่อมใสน้อย ถ้ายังถือ แบบที่ว่าไม่รับอาหารในภายหลังก็จะเป็นเหตุให้เกิดปัญหา คือดำเนินชีวิตยากลำบากเกินไป เพราะว่ามีในวินัยของพระภิกษุณีหลายข้อทีเดียวที่ภิกษุณีนั้น กินอยู่ลำบากมากในความเป็นอยู่ตั้งแต่สมัยพระพุทธกาลแล้ว ธุดงค์สามประการนี้คืออัปโภกาสิกังคะถือที่แจ้ง อยู่ที่แจ้ง โลกมูลิกังคะถือธุดงค์คือถือลุกขมูลโสสานิกังคะถืออยู่ป่าช้าเป็นสิ่งที่รักษาได้โดยยากเพราะว่า เพราะว่าอันว่าภิกษุณีนั้นที่จะอยู่โดยปราศจากเพื่อนย่อมไม่สมควร และเพื่อนที่ ซึ่งจะมีฉันทะเสมอกันความพอใจเสมอกันในสถานที่เห็นเป็นปานนั้นก็หาได้ยาก และถ้าจะพึงหาได้ก็ไม่พ้นไปจากการอยู่คลุกคลีกันอีก เมื่อเป็นเช่นนี้ภิกษุณีจึงเสพธุดงค์เพื่อประโยชน์อันใดประโยชน์อันนั้นแล ก็ไม่พึงสำเร็จแก่ตน นักศึกษาทั้งหลายพึงทราบว่า สาเหตุที่เป็นสิ่งไม่อาจจะเสพได้ดังพรรณนามานี้ก็คือว่า ภิกษุณีนอกจากไม่ถือ ถืออยู่ป่าเป็นวัตรไม่ได้ ถือการ ไม่รับอาหารที่เขามาถวายภายหลังก็ไม่ได้ ถืออยู่ที่แจ้ง ก็ไม่ได้ถือทุกขมูลใต้ต้นไม้ก็ไม่ได้ถืออยู่ป่าก็ไม่ได้ มันไม่ไม่เกื้อกูลต่อเพศของของผู้หญิงของภิกษุณี ยกตัวอย่างว่าอโภกสิงกังคะอยู่ที่แจ้งเนี่ยนะ เวลาหลับเวลานอนก็เป็นปัญหาแล้วนะ เวลาผัดเปลี่ยนเสื้อผ้าก็มีปัญหาแล้ว เวลาจะอาบน้ำอาบท่าก็มีปัญหาแล้วอย่างนี้นะ แม้ปัจจุบันนี้นะไม่ต้องอื่นไกลหมู่แม่ชีหมู่โยคีผู้หญิงเนี่ยโอ้นะ เรียกว่าเรื่องกังวลไม่เต็มไปหมด ขณะสร้างกุฏิ ใหม่นะมี เรียกว่าสร้างด้วยไม้เนี่ยก็ คือมีช่องความห่างของ แผ่นไม้แต่ละแผ่นเนี่ยมันห่างกัน โยมก็ว่าอาจารย์แบบนี้ไม่ไม่ได้นะผู้หญิงนะเดี๋ยวมีคน ห้ามมองอีกละ คิดมากไปจนถึงขนาดนั้นขนาดเขตแม่ชีล้วนๆก็ยังกังวลเลยอย่างนี้นะ อันนี้ก็เรียกว่าคนเรานั้น ไม่ต้องพูดว่าอยู่กุฏิเลยนะไม่ต้องพูดถึงว่าอยู่ที่ว่างที่แจ้งเลยขนาดอยู่กุฏิยังกังวล ช่องนิดหนึ่งรอยรูนิดหนึ่งแม้แต่ช่องกุญแจนิดหนึ่ง ผู้หญิงเขากังวลกันละเนี่ยอันนี้ก็เรียกว่าการถืออยู่กลางแจ้งจึงเป็นเรื่องที่ลำบากสำหรับ นักบวชหญิง รุกขมูลก็เช่นเดียวกันอยู่ใต้ต้นไม้ก็ไม่เหมาะกับนักบวชหญิง อยู่ป่าช้าก็ไม่เหมาะสำหรับนักบวชหญิงเพราะว่าเป็นที่อันตราย ของจากมนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย ฉะนั้นจึงไม่ เกื้อกูลต่อการถือธุดงค์ของภิกษุณี ภิกษุณีสงฆ์จึงรักษาธุดงค์ได้อย่างมากเพียงแปดข้อจากสิบสามนะ อีกคือเว้นไปห้าข้อ ส่วน ธุดงค์ตามที่กล่าวมานี้ นะยกเว้นเตจีวริกังคะธุดงค์เสียหนึ่งธุดงค์ที่เหลือสิบสองประการเป็น ธุดงค์สำหรับสามเณรคือสามเณรนั้นไม่ต้องถือ ไตรจีวรเนี่ยเพราะไม่ต้องใช้ใช้สังฆาตินะใช้แค่ พระสบงกับจีวรคือไม่ต้องครบสาม อันนี้ก็เป็น อ่าเป็นของใช้สำหรับสามเณรก็เรียกว่าภิกษุสามเณรนั้นถือบางสกุลธุดงค์ได้ ถือเรื่องบิณฑบาตทั้งหมดได้ถือการเสนาสนะอีกทั้งห้าได้ถือความเพียรได้ เป็นข้อเดียวคือไม่ต้องถือไตรจีวรเป็นเตจีวรกังคะ เพราะเณรไม่ต้องใช้สังฆติ ต่อมาก็คือ สำหรับภิกษุณีซึ่งถือได้แปดฉะนั้นสามเณรีหรือสิกขามานา ผู้ที่เตรียมตัวเป็นภิกษุณีนั้นก็ถือได้เจ็ดจากแปดก็ลดลงหนึ่งก็คือลดเตจีวิเลกังคะนี่เช่นเดียวกันนะ คือไม่ต้องถือสามครบ อย่างที่ สามเณรถือนั่นเช่นเดียวกันคือไม่มีสังคติ ก็แหละธุดงค์สองประการนะ สองประการคือ เอกาสนิกังคะธุดงค์ คือการฉันมื้อเดียวกับปัตตะบิณฑิกังคะธุดงค์ สองข้อนี้อุบาสกอุบาสิกาถือได้ที่โยคีมาปฏิบัติธรรมที่วัดหรือผู้ที่มานอนวัดในวันอุโบสถศีล ก็ให้ถือ เอกาสนิกังคะถือทานมื้อเดียวหรือปัตตะบิณฑิกังคะ คือถืออาหารที่ตกไปในบาตรเท่านั้น ถืออาหารเรียก เนี่ยก็ถือว่าเป็นตเป็นธุดงค์ที่อุบาสกอุบาสิกาถือได้ สำหรับอุบาสกอุบาสิกามีเพียงสองประการจาก ธุดงค์ทั้งหมดนะ ธุดงค์ที่ท่านกล่าวถึงสี่สิบสองประการนั้นว่าด้วยเรื่องบุคคล เออพระ พระภิกษุสงฆ์ ถือได้สิบสาม ภิกษุณี ถือได้แปด สามเณรถือได้สิบสอง สามเณรีถือได้เจ็ดแต่ว่าอุบาสกอุบาสิกาถือได้สองประการ อันนี้ก็เป็นตัวธรรมะที่เกี่ยวกับเรื่องของ ศีลนะ ว่าในเรื่องของข้อศีลข้อวัด คำพรรณนาโดยย่อโดยพิสดารเกี่ยวกับการธุดงค์ก็ยุติเพียงเท่านี้ ก็และด้วยอธิบายเพียงเท่านี้ย่อมเป็นอันว่าข้าพเจ้าได้แสดงแล้วซึ่งทุตังคกถา อันสาธุชนควรสมทานเอา เพื่อความบริบูรณ์แห่งคุณทั้งหลายมีความเป็นผู้มักน้อยและความเป็นผู้สันโดษเป็นต้น อันเป็นเครื่องผ่องแผ้วแห่งศีล หมายถึงว่าการถือธุดงค์นี้เป็นการฝึกให้ศีลเนี่ยสะอาดผ่องใส เพราะว่าศีลของพระก็มันก็จะเสียไปกับเรื่องเครื่องนุ่งห่มเรื่องอาหารเรื่องที่อยู่ที่อาศัยนี่แหละ ศีลที่พระองค์ทรงบัญญัติมากมายก็เกี่ยวเรื่อง เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องเนี่ยเรื่องจีวร ที่เอ่อเครื่องนุ่งห่ม โภชนาอาหารบิณฑบาต เสนาสนะที่อยู่ที่อาศัยนี่เป็นจำนวนมาก เมื่อถ้าถือธุดงค์ได้แล้วก็จะทำให้มีความเบาบางลงไปเกี่ยวกับเรื่องของ ของการประพฤติปฏิบัติ ซึ่งมีประการที่ได้กล่าวมาแล้วในวิสุทธิมรรคที่ทรงแสดงด้วยมุขะ คือศีล สมาธิ และปัญญา ด้วยพระพุทธนิพนธ์คาถานี้ว่า นรชนผู้มีปัญญา เป็นภิกษุ มีความเพียร มีปัญญาเครื่องบริหาร ตั้งตนไว้แล้วในศีล แล้วทำ สมาธิจิต และปัญญาให้เจริญอยู่ เธอจะพึงถางรกชัดอันนี้เสียได้ ว่านรชนผู้มีปัญญา นะมีความเพียรเป็นภิกษุ มีปัญญาเป็นเครื่องบริหารชีวิต เมื่อตั้งตนอยู่ในศีลแล้วก็ทำสมาธิจิตให้เจริญและ ทำปัญญาให้บังเกิดก็จะพึงถางปัน ตัวโลกชัดคือ ตัวตัณหากิเลสอกุศลที่เป็นไปเพื่อความทุกข์ในสังสาระนี้เสียได้ อันนี้ก็เป็นปริเฉทที่สองที่ชื่อว่าทุตังคนิเทศ ในประกรณ์วิเศษ ที่ชื่อว่าวิสุทธิมรรค อันข้าพเจ้ารจนาขึ้นเพื่อความปราโมทย์แห่งสาธุชนดังนี้ อันนี้ก็เป็นคำกล่าวของท่านพุทธโฆสะ อันเป็นผู้ที่ทรงรจนา พระ คัมภีร์วิสุทธิมรรค ที่ท่านแสดงไว้เนี่ยก็นี่เป็นปริเฉทที่สองคือหมวดว่าในเรื่องเกี่ยวกับศีล และหมวดที่ว่าในเรื่องเกี่ยวกับธุดงค์ ส่วนหมวดที่ว่าในเรื่องเกี่ยวกับกรรมฐานนั้น เป็นปริเฉทที่สามต่อไป การถือธุดงค์การถือข้อวัดปฏิบัติ ที่ได้ อธิบายมานี้ก็ ความจริงก็อาตมาเองก็เคยฝึกเหมือนกันเช่นฝึกการฉันมื้อเดียวนะ แล้วก็ฝึกการฉัน ที่เรียกว่าการฉันเจ มันก็เคยฝึกเหมือนกันอืม อ่าเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเออฉันเจเนี่ยที่แท้มันอยู่จุดประสงค์อยู่ที่ไหนนะ อ่าฉันมังสวิรัติในพวกนี้นะ อ่าฉันมื้อเดียวในจุดประสงค์อยู่ที่ไหนนี่เออมันก็ รู้ถึงจุดประสงค์เข้าใจถึงจุดประสงค์เหมือนกัน สมัยที่เรายังเป็นพระหนุ่มอยู่ภาระมีน้อย นะก็สะดวกในการปฏิบัติธุดงค์ นะมันก็ทำให้เราเองนั้นได้รู้จัก ประโยชน์นะเช่นว่าฉันมื้อเดียวนี่มีประโยชน์มากในแง่ที่ว่า พอฉันแล้วเราจะไปเหนือไปใต้ไปไหนนี่ไม่ต้องกังวลเลย อย่างไปทางรถไปทางเครื่องบินไปทางเรือไปทางอะไรนี้เราก็หมดกังวลเพราะว่ามันฉันอิ่มแล้วต่อไปนี่ไม่ต้องคิดว่า มื้อเพลจะฉันที่ไหน รถจะหยุดไหม สถานีที่รถหยุดนั้นเพลพอดีหรือเปล่าอะไรประเภทเนี้ย เราก็ตัดหมดเลยนะเดินทางก็สบายจิตใจก็ปลอดโปร่ง ฉันมื้อเดียวก็เดินทางได้ทั้งวันละอะไรอย่างนี้นะความกังวลในเรื่องของโภชนาอาหารมันก็หมดไป พอฉันมื้อเดียวนั้นนะ ถ้าเราฉันในบาตรฉันภาชนะเดียวมันก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับภาชนะที่สองที่สาม เรียกว่าไม่ต้องมีถ้วยไม่ต้องมี ช้อนมีจานอะไรให้มันวุ่นวายใจ แต่พอมาปฏิบัติ หน้าที่ ในการทำหน้าที่เป็นครูบาอาจารย์เป็นเจ้าอาวาสบริหาร การเรียนการสอนการปฏิบัติอะไรต่างๆเนี่ย เอ่อ มันกับเป็นภาระเหมือนกันคือว่าถ้าเราฉันในบาตรนะ ฉันในบาตรเนี่ย ไหนต้องเตรียมบาตรไหนต้องเอาตักอาหารใส่บาตรไหนจะต้องล้างบาตรไหนต้องเช็ดบาตรเอาบาตรผึ่งแดดเก็บบาตร มันเป็นภาระยาวนะเป็นภาระยาว ซึ่งภาระอื่นเราจะต้องทำนั้นมีอีกหลายอย่าง การหยุดถือธุดงค์ข้อนี้มันก็มันก็ไม่สะดวกสำหรับ สถานภาพนี้นะ เว้นแต่ว่ารู้สึกรู้หาจัดการเตรียมให้หมดเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่าง ก็สบายหน่อยอย่างบางทีเดินทางไปต่างประเทศ อย่างกรณีเดินทางไปที่ประเทศจีน คือเราก็ฉันในบาตรตักอาหารใส่บาตรนะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นรู้สึกเขาเตรียมให้ เตรียมที่นั่งเตรียมน้ำเตรียมอะไรให้พอเราฉันเสร็จ เขาก็เอาไปล้างไปเช็ดไปถูไป ตากแดดผึ่งแดดให้เก็บให้ วางให้เรียบร้อยเราก็ไปสามารถทำงานอื่นได้ไม่ต้องไปกังวลกับการที่จะต้อง จัดการดูบาตรดูแลบาตรเก็บบาตรอะไรต่างๆเราก็ไม่ต้องกังวล ถ้าอย่างนี้มันก็สบายเพราะว่า ได้ฉันภาชนะเดียวด้วยแล้วก็ภารกิจภารกิจก็ไม่มี ที่จะไปล้างล้างเองเช็ดเองถูเองตากเองเก็บเองอะไรมันก็ต้องไม่มีก็ทำให้เราไปทำงานอย่างอื่นได้ ได้ว่าถือแล้วได้รับความสะดวกก็ถือ ถือแล้วเราไม่รับความสะดวก น่าจะได้บุญได้กุศลทำงานอย่างอื่นต่อไป ก็มาต้องมีภาระเกี่ยวกับมาดูแลบาตรเช็ดบาตรถูบาตรล้างบาตรนี่ ก็ ทำให้เสียเวลาเว้นแต่ว่าเราไม่ต้องมีภาระอะไรเนี่ยที่กล่าวแล้วก็ การถือธุดงค์ก็จะเป็นเหตุเกื้อกูลให้เรานั้นได้ทำภารกิจที่เหมาะสมต่อไปได้ อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขหนึ่งที่ว่า ตอนตอนหลังก็แล้วแต่เหตุนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ในวัดเราก็ไม่เน้นในการฉัน ในบาตรหรือถือธุดงควัตรในส่วนของฉันมื้อเดียว เพราะว่าเห็นเพราะเหตุใดก็เพราะว่า ต้องทำงานหนัก ต้องสอนต้องบริหารวัดวาอารามดูนั่นดูนี่ นะ บรรยายธรรมอะไรต่างๆซึ่งร่างกายต้องการ กำลัง ต้องการอาหารที่จะบริโภคเอากำลัง เราจะมาฉันน้อย เกินไปก็สู้ไม่ไหว แต่ถ้าไปเข้าอยู่ธุดงควัตรก็ดีเข้าอยู่ปริวาสกรรมก็ดี เราฉันมื้อเดียวสบายเลยนะฉันมื้อเดียวอิ่มทั้งวันได้สบาย ไม่ต้องไปกังวลว่าจะต้องไปหาอาหารมาเพิ่มมาเสริมไม่ต้องกังวลละ สบายใจ ฉันมื้อเดียวได้เพราะว่าเราไม่ต้องมีภาระอะไรมากแค่เดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนา รักษาจิตใจจิตใจก็ผ่องใส ร่างกายก็เบาสบายแล้วก็ฉันมื้อเดียวได้นะ นะฉันในบาตรด้วยฉันมื้อเดียวได้ด้วยเนี่ย เนี่ย เรียกว่าตักอาหารหนเดียวพอไม่ต้องเสพ ไม่ต้องมีอะไรมาเพิ่มเติมเป็นครั้งที่สองครั้งที่สาม เราก็สามารถ ดำเนินการดำเนินชีวิตอย่างนี้ได้ก็มันอยู่ที่ว่าเงื่อนไข เหตุปัจจัยว่าตอนนั้นเรากำลังทำอะไรอยู่ นะภารกิจอะไรอยู่ที่ที่กำลังทำอยู่ แต่อย่างที่กล่าวแล้วนะที่ พระพุทธโฆสะ ท่านก็ได้กล่าวแล้วว่าถ้าธุดงค์ใดถ้าเสพแล้วเนี่ย กรรมฐานไม่เจริญหรือการการเจริญกุศลไม่ก้าวหน้าเป็นอุปสรรค ก็ไม่ควรรักษา แต่ถ้ารักษาแล้วเนี่ย กรรมฐานเจริญงานที่เป็นกุศลก็ก้าวหน้าก็ควรรักษา รักษาก็ตามไม่รักษาก็ตาม กุศลก้าวหน้าก็ควรรักษา แต่ถ้ารักษาแล้วกุศลไม่ก้าวหน้าก็ไม่ต้องรักษา อันนี้ก็แล้วแต่เหตุปัจจัยอีกนะ เวลาที่ เราทั้งหลายมาพิจารณาถึงจุดเนี้ยนะว่าธุดงค์เนี่ยความจริงธุดงค์นั้นเป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะว่าญาติโยมก็ศรัทธาพระที่ถือธุดงค์ ถืออยู่ง่ายกินง่ายฉันในบาตรฉันอาหารมื้อเดียว อันนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ท่าน ต้องพิจารณาว่า บุคคลผู้นั้นหรือพระรูปนั้นท่าน ทำอย่างนั้นแล้วเนี่ยมันสบายสำหรับท่านก็เหมาะกับท่าน เราต้องรู้เงื่อนไข อย่างที่กล่าวมาแล้วนะว่า เงื่อนไขการถือนั้นถือเพื่ออะไร นะ การถือธุดงค์เกี่ยวกับอาหารนี่แหละเป็นที่ เรียกว่าถ้าเราทำได้ในเป็นที่ศรัทธาของญาติโยมมากทีเดียว คืออยู่ง่ายกินง่ายเป็นไปง่ายๆ ถือเสื้อ แล้วก็ถือการอยู่ อยู่ที่อยู่ที่อาศัยอยู่ป่าอยู่ป่าช้าอยู่ใต้ต้นไม้อะไรประเภทนี้ถ้าเราถือแล้วเนี่ยมันทำให้ ได้รับความสะดวกสบาย ก็ถือได้ มีความปลอดภัย แต่ปัจจุบันนี้เราจะถืออย่างนั้นเนี่ยบางทีถือไม่ได้แล้ว เพราะว่าความปลอดภัย มันมีน้อย เช่นเราอยู่ในวัดบ้านเนี่ยถ้าจะอยู่ใต้ต้นไม้อยู่ที่กลางแจ้ง อย่างนี้มันไม่เหมาะแล้วสำหรับ สังคมปัจจุบันนี้จะให้ถือแบบอยู่กลางแจ้งอยู่ใต้โคนไม้อยู่ ตามมีตามเกิดอย่างนี้มันไม่ได้แล้วสถานภาพ ของบุคคลที่เราเรียกว่าที่ยิ่งเป็นพระเถระผู้ใหญ่เป็น เจ้าคณะพระสังฆาธิการผู้ใหญ่บางทีก็ต้องมีเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะ บางทีก็อาจจะมีศัตรูอาจจะมีคนที่ไม่ชอบ อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยถ้าเราไม่รักษาไม่ป้องกันตนเองก็อาจจะก่อให้เกิดโทษได้ก็ต้องมองดูเหตุการณ์ความเป็นจริงว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเหมาะสมหรือไม่มันเกื้อกูลต่อการสร้างกุศลหรือว่าอาจจะก่อให้เกิด อาสวะกิเลสหรือไม่นะ เวลาการบรรยายธรรมก็หมดลงแล้วจึงขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขความสวัสดีความเจริญธรรมทั้งหลายจงบังเกิดมีแก่สาธุชนท่านผู้ฟังจงทุกท่าหน้ากันโดยเทอญขอเจริญพร